โอเคก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับช่อง Simple Plane สามสี่สอง วันนี้ก็ อยู่กับช่วง ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไร คือจะทำคอนเทนต์ บี เอ็ม จี ก็ทำไม่ได้คือ เอาจริงๆคือไม่ทำไม่อยากทำมาแหละ เออ <laughs> วันนี้มันมันมันมีคอนเทนต์สำรองพอดีเลย คือผมไปหาแบบ พวกเกมตามเว็บอะ อย่าถามผมด้วยทำไมไปถามทำไมไปหาเกมตามเว็บ ทุกคนก็น่าจะรู้กันถ้าเกิดติดตามกันนานๆนะ โอเควันนี้เราก็จะมาเล่นเกมขับรถกัน ฉบับมอด ซึ่งรถคันนี้แม่งโคตรดีดเลย ดีจริงดีจริงดีดเป็นม้าเลย อันนี้คือคอนเทนต์สำรองจริงๆนะทุกคนไม่ได้แกล้งอะไร มันคือคอนเทนต์สำรอง คือคิดอะไรไม่ออกแล้วอะไม่ได้ทำอะไรมาสองสัปดาห์แล้วนะเฮ้ย เออ ไม่ได้ถ่ายคลิปมาสองสัปดาห์แล้วอะ อันนี้เป็นคลิปสำรอง ส่วนใครอยากดูอีกก็ ก็อาจจะทำเรื่อยๆเลยถ้าเกิดคิดไม่ออกอะ อาจจะมีเกมอื่นมาเรื่อยๆถ้าเกิดคิดไม่ออก ส่วนใครที่ถามนะเกมนี้คือเกมอะไรเดี๋ยวผมจะติดไว้ใน ทุกคนน่าจะรู้ชื่อคอนเทนต์แล้วแหละ คือ อ่า คือเป็นคนติดอ่างอ่ะคือมันมัน อืม คือมันพูดตรงๆไม่ได้มันเป็นคนติดอ่างคืออะไรก็ไม่รู้ อ๋อชนเทสลาอีกเหรอ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เออแล้วสำหรับใครที่ติดตามนานใช่ไหมแล้วแล้วคนที่เคยดูคลิป Roblox อะ และคลิป Roblox มันหายไปก็สำหรับคนที่ถามก็ ก็คือผมลบไป <laughs> ก็คือคอนเทนต์ผมตัดไปแล้วตัด Roblox ไปแล้ว อ๋อไอ้ขี้นี่ ก็คือตัดไปเลย คือมันทำคอนเทนต์ไม่ได้ใช่ไหมคือแบบ คือมันทำต่อไม่ได้ก็คือลบทิ้งเลย แถมยอดวิวได้น้อยอีก ไม่รู้คลิปสำรองจะได้ยอดวิวน้อยไหมเนี่ย เออ สองสัปดาห์นะ <laughs> ไม่ได้ทำสองสัปดาห์นะ ส่วนเครื่องเก่าใช่ไหม เครื่องเก่าตั้งแต่ ตั้งแต่ปีอะไรวะสองพันยี่สิบเอ็ดใช่ปะ พังแล้วอีก เออมันพังแล้วว่ะคือน่าเสียดาย ไม่รู้เคยบอกยัง น่าจะเคยแล้วนะ เอาจริงคือพูดไปเรื่อยแหละ <laughs> คือไปดูยูทูบเบอร์คนอื่นมาก็ อืม โอ้ขับรถได้เจ๋งมาก ขับรถได้โคตรฉลาด โอ้ยกล้อเลยอะ คือจริงๆอยากให้เกมนี้แม่ง อยากให้มีแบบถนนโล่งบ้าง <laughs> คือแบบ ถนนไม่เคยโล่งเลยอะ คือแบบโอ้โหรถติดเกิน คือแบบรถรถรถติดมากเลยคือ รถรถติด ก็ช่วยดูจบกันหน่อยก็ดีนะ เมื่อกว่าจะทำได้แต่ละคลิปก็ ก็คิดนานอยู่เหมือนกันว่าจะทำไหม คือแบบ ตอนแรกนะ คือจะคิดว่าจะ จะเลิกทำตอนอายุห้าสิบ ไม่รู้ทำไม ห้าสิบหรือหกสิบดี หกสิบก็ได้เนาะ อืม คือจะทำไปเรื่อยๆแหละจนกว่าจะอายุหกสิบแล้วจะเลิก แต่ก็อีกหลายปีอะไรนะ ขนาดช้าจังเลย เร็วๆหน่อย เอาจริงมันคิดคอนเทนต์ได้เยอะแหละแต่ว่า เรื่องเรียนมันมันมันคือแบบ งานเยอะ <laughs> คือทำไม่ทันนั่นแหละเออมีงานค้างแล้วทำไม่ทัน อย่าเรียกทำไม่ทันเลย เดี๋ยวขี้เกียจดีกว่า <laughs> ขี้เกียจแล้วต้องมาทำ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาทำ เพราะมันเหนื่อย <laughs> รวมรวบรวมกับไม่ค่อยอยากพูดเออ คือแบบเวลาอยากจะถ่ายคลิปแม่ง คือแบบไม่ค่อยอยากพูดอะ <laughs> เออ แล้วก็แบบไม่ค่อยอยากถ่ายคลิปเพราะว่ามันแบบ คือมันมันเมื่อยตัวเออ ผมก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลยสองสัปดาห์นั้น ก็คือก็มีวันหยุดอะไรแต่ไม่ถ่าย <laughs> มีวันหยุดแต่ไม่ถ่ายอ่ะอืม สรุปนี่มันคอนเทนต์เล่าชีวิตหรือว่ามันคอนเทนต์สำรอง เออ <laughs> ช่วยคิดหน่อยได้ไหม คือคืออะไร ไม่รู้สิ ยังทำ YouTube ไม่ค่อยเก่งนะ ติดตามหน่อยก็ดีนะ แล้วก็มี คือตอนนี้คือพูดพูดชื่อแอปอะไรก็ได้ เพราะว่าตอนนี้คือแบบ คือผู้ติดตามยังไม่ถึงพันนะนะ พูดอะไรก็ได้ ก็คือแอป TikTok คือตอนนี้มีสองบัญชีละ ก็ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวโพสต์ไว้ในชุมชนให้ ส่วนใครที่ติดตามก็ นั่นแหละ TikTok คือยังไม่ทำ คำถามที่ไม่ทำก็คือขี้เกียจ TikTok นี่ไม่ได้ทำมาปีหนึ่งแล้วนะ เออ ไม่ได้ทำมาปีหนึ่งแล้ว เออ เดี๋ยวตอนถ่ายคลิปเสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูว่าเปลี่ยนเครื่องจริง วู้ ส่วนใครที่ตามใหม่หรือว่ามาดูกันใหม่ๆก็ อย่าลืมกดติดตามด้วย เออ แต่กดไลค์ก็ดีนะ กดไลค์กดติดตามยิ่งดีเลย กดแชร์ยิ่งดีเลย เออ นั่นแหละทำสิ่งนั้นด้วย <coughs> คือแบบ อืม มัน มันคิดอะไรไม่ออกว่าจะพูดอะไรอ่ะ <laughs> คือยูทูบเบอร์คนคนอื่นๆใช่ปะเขาจะมีแบบ บทพืชอ่ะ เออ แล้วแบบเขาจะมีคอนเทนต์แบบจริงๆใช่ปะ แต่ตัดมาที่ช่องเรา อืม <laughs> คิดอะไรไม่ออกทำคอนเทนต์สำรองแม่ง <laughs> คิดอะไรไม่ออกทำทำคอนเทนต์สำรองสิ แต่ว่าจริงกว่าจะถ่ายคลิปเกมนี้ได้ก็มัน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 ก็พังไปไปอันหนึ่งอะนะ คลิปอะ <laughs> เออมันพังไปอันหนึ่ง แต่ก็อืม มีใครอยากให้เปลี่ยนรถไหม <laughs> รู้สึกขับรถมานานแล้วเหมือนกันนะเนี่ย ขับมาสิบเอ็ดกิโลแล้วตอนเนี้ย วู้ชนอีกแล้ว วู้ยกล้ออีกแล้ว นี่ทุกคนยกทน ยกล้อกันวีด ฟีดฟีด what the fuck ไม่ยกล้ออีกแล้ว ขอโทษนี้ดิ ขอโทษทีที่พูดคำหยาบแต่ว่าแบบไม่ทันแล้ว เดี๋ยวอนาคตที่ถ้าเกิดมีเครื่องแรงกว่านี้เดี๋ยวผมจะ มาถ่ายเกมแบบ แหลกๆให้ดู แหลกๆในเครื่องเนี้ย เออเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดู แบบพื้นที่เยอะด้วยนะเดี๋ยวผมจะมาถ่ายเอโรไฟให้ดู เอาแบบเอโรไฟสองพันยี่สิบเอ็ดพอ คือมันมีมัด เอ พี เค แค่นั้นนะ เออสองพันยี่สิบสามมัน คือ สองพันยี่สิบสามคือโหลดไม่ได้ ถามว่าผมไปโหลดจากเว็บไหน ไม่บอก ว้าย ส่วนเกมนี้ก็โหลดมาจากเว็บนะเหมือนกันยกร้อยก็ อาเจมันก็มีรถคันอื่นนะแต่แบบเล่นอยู่รถคันเดียว หนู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  หนู ถ้าเกิดใครอยากขับรถก็มาเล่นเกมนี้ได้นะ ลืมบอกไปลืมบอก ตอนนี้เป้าหมายของเราก็คือขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยผู้ติดตามให้ได้ เราจะขึ้นไปทีละร้อยทีละร้อย จนถึงหนึ่งพันแล้วก็ขึ้นทีละพันทีละพัน โอเคไหมผู้ชม โอเค ก็กูควรเปลี่ยนรถ ขับได้บัฟฟาโลมากเลย รถไหนเว้ยวะ คืออันนี้ก็คือเพิ่งโหลดมาวันนี้เลย คือคือก็ไม่ได้เล่นนานหรอกมันมันเพิ่งโหลดมา ก็ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มใช่ไหมครับทุกคนทุกคนอาจจะเห็นประมาณเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งนะครับผม คือผมเป็นคนแบบลงคลิปสายดึกอยู่แล้ว ไม่ต้องแปลกใจทุกคนเป็นลงเป็นคนลงคลิปสายดึกอยู่แล้ว ถ้าเกิดทุกคนอยู่แบบดึกๆก็ ทุกคนก็ดูได้นะ หรือจะดูตอนเช้าก็ดีเนาะ แต่แนะนำว่าแบบ ควรนอนเร็วๆนะ ไม่ควรเล่าไปเรียนแบบแบบผมนะ คือ คือนอนแบบ ช้าๆแบบ ดึกๆอ่ะเออ <coughs> คือนอนดึกเกิน เคยนอนก็ เคยนอนล่าสุดก็แบบนอนนอนแบบ ดึกสุดนะก็คือ ประมาณแบบ หกโมงเช้าอ่ะของพรุ่งนี้ เป็นไงกดเทร หมายถึงนอนอ่ะ <laughs> นอนหกโมงเช้าของพรุ่งนี้ เป็นไง เฮ้ยนี่มันขอบยางใหญ่ไป เออ อ่ะประมาณนี้แหละกำลังพอดีแล้วเราก็ใส่ยางรถแข่งไป เราก็ใส่ยางรถแข่งไป ปิ้ว โชคไม่ต้องเปลี่ยนหรอก เออโทษที เฮ้ยเพิ่งเห็นคันแรกก่อนแม่งมีสปอยเลอร์เปลี่ยน เพิ่งเห็นเป็นคันแรกเลยนะ ปกติปกติคันอื่นแทบไม่มีอ่ะ ปกติอันอื่นไม่แค่เดียว อย่างเช่นแบบรถเติมอะไรเงี้ยแม่ง คือมีแค่อันเดียวอ่ะคืออะไร อันนี้ดีกว่า เล่นแต่คนชอบเล่นแต่คนชอบ อันนี้ไม่พันกิโลไม่ต้องแปลกใจทุกคนมันมันมัน มันมันหลอกเรา เดี๋ยวเล่นอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวจะปิดคลิปละ ส่วนใครอยากดูพรุ่งนี้อีกเดี๋ยวทำให้ <laughs> เดี๋ยวนี้ลงคลิปสองคลิปติดเลยแล้วกัน เดี๋ยวคลิปนี้จะลงวันนี้ เดี๋ยวคลิปหนึ่งจะลงพรุ่งนี้ น่าจะทำคลิปประมาณ สิบโมงเก้าโมงอะแหละ แล้วน่าจะลงประมาณเที่ยงเที่ยง ทุกคนมาดูได้ แล้วมั้ง ถ้าเกิดไม่ขี้เกียจเกินไปนะ ทุกคนอาจจะดูคอนเทนต์ บี เอ็ม จี ได้ก็ประมาณ สามสี่ อาทิตย์อะทุกคนรอไปก่อน เออ คือรอเก็บเหรียญได้ประมาณแบบ พันกว่าๆก่อน อืม ว้าว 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 ส่วนใครที่เข้ามาดูใหม่ๆก็ ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมช่องนี้มันแปลกๆก็คือ คนทำช่องนี้บ้า <laughs> เอาจริงๆคือไปอยู่กับสังคมมันคือไม่บ้าหรอกเว้ย พออยู่คนเดียวแม่งบ้า เออ บ้าเฉย อยู่ๆก็บ้า คือแบบถ่ายคลิปคือบ้าเลยอ่ะ อืม แต่ก็ไม่ได้บ้าทุกคลิปนะ บ้าแค่ บ้าแค่บางคลิป อย่างเช่นคลิปเมลอนอะเมลอนเพกาวอะ มันเป็นชื่อคลิปว่า เออ รีวิวเกม นั่นแหละ <laughs> คือเจ้าของเจ้าของช่องเป็นคนที่แบบ กวนทรีนอะกวนทรีน เออ กวนทรีนมาก วู้ฮู้เบรก ว้าย ไม่มีอะไรพูดละ เงียบดีกว่า เออว่าแต่ทุกคนเสียงมันดังไปไหมทุกคน เออผมลืมพูดเรื่องนี้เลย ปกติจะขอโทษเรื่องแบบเสียงมันดังเกินไปนะ นี่ขนาดเปลี่ยนเครื่องใหม่ยังเสียงดังเลย เออยี่ดูดิ โอ้อะไรก็มาแล้ว มาได้รอด <laughs> มารอด โอมารอด เดี๋ยวรอสักถึงประมาณสิบสองกิโลก่อนเดี๋ยวผมจะปิดคลิปละ เออ เดี๋ยวก็เราต่อแหละ ก็ ช่องนี้เกิดมาได้ยังไง เกิดมาจากความมั่วของกู ก็เคยเห็นคนอื่นเขาทำคลิปกัน โอ้ย เออ แล้ว แล้ว แล้วแบบอยากทำคลิปบ้าง ตั้งแต่ ตั้งแต่เด็กแล้ว ตั้งแต่ประมาณ ตั้งแต่ประมาณ อ่า กี่ขวบวะ เจ็ดแปดแล้วแหละ ตอนนี้สิบสามแล้วเนี่ย เออ เออ ลืมบอกไปเดือนพฤศจิกาก็สิบสามแล้ว เออ ปีหน้าก็สิบสี่ เออ ทุกคนลองเดามากันว่าอยู่ชั้นไหนแล้ว เดี๋ยวจริงๆทุกคนทายไม่ถูกหรอก <laughs> เออ ว้าว คือปีที่แล้วคือลงคลิปได้สบายเลยนะ แต่แบบ คือปีนี้ลงคลิปไม่ได้สบายเลย คือปีที่แล้วช่างแม่งเรื่องการบ้าน แต่ปีนี้ ก็ช่างแม่งกัน <laughs> เอ้ยแต่บางทีก็ทำนะ แต่ส่วนใหญ่จะไม่ทำ ช่วงเดือนเนี้ย อืม อ๋อ รถชนกัน ยูฮู โอ๊ย เอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ อืม พรุ่งนี้ขอไปคิดก่อนนะว่าจะทำคอนเทนต์นี้ต่อไหม แล้วก็ไม่ได้ทำต่ออีกสามวันก็คือ ซอฟ <laughs> ส่วนหนังสือไหม ไม่ <laughs> ไม่เคยอ่านหรอก คือแบบทำแบบเรียวๆเลยอ่ะ อืม คือแบบใช้สมองประมาณแบบ แปดหมื่นสี่พัน เซลล์อ่ะ <laughs> เฮ้ย พูดอะไรเนี่ย <laughs> วู้ฮู้ มันใกล้จะสิบสองกิโลนั่นเลยผู้คน เดี๋ยวสิบสองกิโลเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะปิดคลิปแล้วนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมมาเล่าต่อพรุ่งนี้แล้วกันนะ คือขี้เกียจถ่ายคลิปแล้ว ปวดแขน โอเค ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้หรือว่าดูคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในข้างหน้า ไปละ บ๊ายบาย